อัปเดตข่าวของสาวๆ Blackpink นะคะ นอกจากทาง Rolling Stone ค่ะ จะมาปล่อยคลิปเบื้องหลังการถ่ายปกนิตยสารเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะคะ ก่อนที่จะปล่อยภาพจริงค่ะ ตอน1ทุ่มไทยวันนี้ด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะก็เห็นทาง Olens ค่ะ มีการมาปล่อยคลิปโปรโมทลิซ่ากับสีตา Smoky Brown เพิ่มเติมด้วยนะ ลุคนี้ของเธอค่ะต้องบอกว่าสวยเจิดมากๆนะคะ มองแว็บแรกค่ะ แอดนึกถึงดาราhollywoodชื่อดังนะคะ อย่างคุณมิลลา โยโววิชนะคะจาก The Fifth Element กันเลยทีเดียวนะคะแต่อันนั้นเนี่ยเป็นผมสีส้มนะคะ ซึ่งก็เป็นสีผมค่ะ สีเดียวกันกับที่เจนนี่ค่ะ ใช้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการย้อมผมสีใหม่ครั้งนี้ค่ะ ด้วยนะคะคุณผู้ชม อุ๊ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าเจนนี่ค่ะจะเห็นลิซ่านะ เป็นนางเอกจาก The Fifth Element นะคะ เหมือนกันบ้างหรือเปล่านะคะ คงจะต้องลองเดาใจเจนนี่กันดูค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะ วันนี้ค่ะก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับเจนนี่กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เห็นมีภาพหลุดออกมาค่ะ เป็นภาพที่เธอค่ะนั่งอยู่ในรถกับ VBTS นะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ใช่ภาพจริงนะคะ เป็นภาพตัดต่อค่ะ เห็นแอนตี้ค่ะเขาเริ่มเอาไปลงนะคะ แล้วก็มีคนค่ะ direct ตรงนะคะ ไปถาม YG แล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่ง YG ค่ะก็ตอบกลับมาอย่างไวนะคะ บอกว่าไม่มีอะไรนะคะจะพูดนะคะ ก็คือมันไม่จริงนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะคะ ส่วนทางต้นสังกัดอย่าง Big Hit ค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันค่ะ มีแต่เพจข่าวนะคะที่เอามาโพสต์ก่อนคนแรกค่ะก็มีการลบภาพนี้นะคะออกไปแล้วนะคะ หลังจากได้รับการยืนยันค่ะว่าเป็นภาพนะคะจากการ edit นั่นเองนะคะ ส่วนข่าวลืออื่นๆของเจนนี่ก็จะมีข่าวของที่ลือกันว่าเลิกกันกับ GD อะไรแบบนี้นะคะ ก็เห็นมีกระทู้ข่าวพูดคุยกันบ้างปะปายค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะแอดก็เอาข่าวนะคะอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ ยังไงวันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับเจนนี่นะคะ แล้วก็รอดูค่ะเย็นนี้ค่ะ 1 ทุ่มตรงเวลาไทยนะคะ Blackpink ค่ะจะมีภาพนะคะปกที่ไปขึ้นปกนะคะให้กับRolling Stone นะคะเอามาให้เราได้ดูกันด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า